ดูซีรีส์ฟอร์มใหญ่คั่นเวลารอมินิซีรีส์กันจ้ะ <laughs> แบบใหม่ดูอันยาวรออันสั้นไปก่อน เรื่องนี้นะจ๊ะ อินฟลูเอนเซอร์สาวชาวจีนที่ถูกแฟนหักหลัง เลยไปจับมือกับเจ้าชายคีรินคนที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับการแย่งชิงราชวงศ์มันก็เลยนำพาสองคนนี้เข้าสู่เส้นทางแห่งชะตากรรมที่ยาวนานกว่า 300 ปี มีเรื่องอดีตชาติเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนค่ะย้อนอดีตกันฉ่ำๆรักนี้ไม่บังเอิญหมานโป Destiny นะจ๊ะนำแสดงโดยพี่บี้และนักแสดงสาวชาวจีนหยวนอีจานเรื่องนี้เป็นซีรีส์จีนแต่ฉันปักเมนไปที่พระรองจ้ะ <laughs> พี่บี้คือน้องอาจจะแบบเผลอใจไปที่พระรองนิดนึงนะจ๊ะเรื่องนี้มันเกิดขึ้นที่เมืองหมานโปเป็นเมืองสมมุติสาเหตุที่ไม่ใช้คำว่าไทยหรือสยามหรืออยุธยา
说起来还挺巧，国王叫宋信，是您的祖父；王后公孙和大王妃一样，来自中国。
เพราะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ที่ไม่มีอยู่จริง หรืออ้างอิงเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ใด ๆ เลย ก็สร้างเมืองขึ้นมาใหม่เลยให้มันจบๆไม่กระทบกับอะไรจะได้ไม่ดราม่าเนาะแต่ confirm นิดนึงว่าใช่วัฒนธรรมไทยแน่นอนเพราะถ่ายทำที่ไทยจ้าแต่ก็ค่อนข้างจะผสมผสานและมีความ12ปันนานั่นเอง คือมีการปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าและดีไซน์ค่อนข้างมาก แต่ก็ยังดูรู้ว่าเป็นไทกัว ซึ่งภาพตัวอย่างที่ปล่อยออกมาฉันว่าเขาค่อนข้างจะใส่ชุดไทยถูกต้องอยู่จ้า เนื้อหาหลักๆก็จะเกี่ยวกับปริศนาและคำสาปที่ผูกพันกับราชวงศ์หม่านโปแล้วก็ตระกูลของนางเอกไว้แล้วนางก็ต้องมาตามหาความจริงด้วยกันสิจ้า ซีรีส์เป็นแนว romantic comedy เนอะมีกลิ่นความเป็นแฟนตาซีเล็กๆ
只要你助我成为储君，我自然会放你离开。
มาดูความหล่อของพระเอกพระรองหล่อเลี้ยงหัวใจไปก่อนนะจ๊ะ
成交。
20 ธันวาคมนี้ 4 ทุ่ม 45 ช่องอมรินทร์หรือดูย้อนหลังผ่านแอปผ่านเว็บไซต์ของอมรินทร์เองเลยจ้า และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณจะเอ่ยจองพระรองจ้ะ จบเนาะ